อืมพี่นัทก่อน
ใช่
สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนา
ใช่จะดูไปดูในคลิป
ใช่
ค่ะวันนี้นะคะเราก็
เดี๋ยวเราจะ นะ
แล้วให้พี่นัทนัดก่อน
มาค่ะมาลุ้นๆกับพี่เพชรนะคะ เพราะว่าพี่เพชรยอมมาตัดผมนะคะ ทุกคนมาเสริมความหล่อกันเราก็มาลุ้นกันว่า
อืม พี่ต้องแบบนี้นะพี่นัท
ปลาร้าตัวดีเอฟ
พี่นัทพี่นัทถ้าตัดตัดผมเสร็จต้องแบบนี้นะ
ซีบอกเนาะ
อย่างนี้นะ
โอ้โห
<laughs> พี่เบียร์อย่า
ครับพี่โนนา
อ่านี่นะคะ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะทุกคนนะ
หืม
แค่ดูแค่นี้ก็หล่อแล้วนะคะ
อยู่เตางอยพี่
อ่าถ้าเสร็จแล้วจะหล่อขนาดไหนมาลุ้นกันนะคะทุกคน
ว่า ยาหยอดตา
มีร้านขายยาอยู่ปะ
โอเคครับนี่ก็ได้
ร้านยังไงเมื่อกี้เนี่ย
ยาหยอดตาครับยาทำได้ครับ
ผู้ใดเป็นอย่าง
โอเคครับ
หยอดแบบใดล่ะเพื่อน มันมีแบบหลายเลเวลไว้ว่าหยอด
น้ำยาหยอดตากับ
อ๋อยำยาหยอดตา
แล้วก็ล่างตาปะ
น้ำเกลือ
อย่าง
เป็นอย่างล่ะ
ช่างดำอะนะแกเชื่อมละมัน ส่งกับตาแล้วอะนะ
อ๋อ
น้ำยาหยอดตากับ
กับน้ำยาล้างตา
เออพี่บอกไปแล้วเดี๋ยวเราไม่เคยซื้อมา
นั่นแหละร้านเมื่อกี้เนี่ย
ต้องต้องบอกเขาว่าแบบ
น้ำยาล้างตากับยาหยอดตา
เชื่อมแล้วแบบ ฝุ่นฝุ่นละอองไอ้นั่นโดนกระเด็นเข้าตาหรือเปล่าผงตะไบเหล็กนะ
พี่เบียร์มาหาลูก พี่เบียร์ถ่ายเสร็จยังอ่ะ
เห็นแล้ว
เดี๋ยว
เพื่อนต้องบอกว่าผงตะไบเหล็กเข้าตานะ
กินข้าวเยอะๆจะได้มีแรงขอบคุณนะคะ
มันแสบ
โอ้ลองมาคนเดียวเลยไหม
ช่วยกดไลค์กดแชร์ฮะ
ออกแค่เดียวเลยไหม
อะไรนะ
จบจับรถนะ
รอก็ได้ เบิ่งเนี่ย
ตรงตรงไปนู้นมันมีไหมถ้าเราตรงไปเรื่อยนะ
ไม่ไม่มีแล้วมีแต่ร้านนี้เนี่ยนี่ไงมันวิ่งตรงข้ามไม่ใช่หรอ
เรา ไกลอยู่
ใกล้อยู่เลยเพื่อนยืนดูสิ
เออ เออ
รถยาอะไร ยาอะไรนะ
เออ ยาล้างตาแต่ยาหยอดตา
ยาหยอดตากับล้างตาเวลาเขาถามว่าเป็นอะไรก็เชื่อมเหล็กแล้วผงตะไบเหล็กเข้าเสร็จผงตะไบเหล็กเข้า อ่า
ใช่นะคะ เอฟ ซี เนาะก็ไม่เป็นไรเงินหาเมื่อไหร่ก็หาได้เนาะ
นี่นะคะมาดูความรอนะคะ
เอาพี่เพชรไปก่อนเนาะนะคะ เอฟ ซีเนาะ ช่วยซื้อนะปลาส้มปลาส้มนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะค่าเป็นค่ายาเดือ
อ่าเรามาลุ้นกันนะคะ
เออเฮียข้างหน้าไม่ไม่ต้องสั้นมากก็ได้นะอย่างนี้ก็เท่ดีนะเออ
อืม อ่า
เอฟ ซี กล้องพี่เพชรชัดขึ้นไหม หลอกพี่เพชรไปซื้อโทรศัพท์ <laughs> ฮะหนูไปเปลี่ยนไอ้นี่นะฮะนะไอ้อะไรนะกระจกบอกคุณติ๋ว
ฟิล์มฟิล์ม
ฟิล์มค่ะหนูไปเปลี่ยนฟิล์ม
เพราะว่าแต่ก่อนฟิล์มมันมัว
ใช่ฟิล์มมันมัว ชัดดีหรือยัง ได้ทรงผมใหม่แทนนะคะปลาส้มจะปลาส้มนะคะ
เพราะว่าเราใช้ไปนานไงมันเลยลาย
ฮะ ชัดไหมพี่สุรศักดิ์นะเปลี่ยนฟิล์มหน้าให้พี่เพชรแล้วเนาะ ขอให้หายไวๆเด้อไทยอุดรนะคะ เอฟ ซี เนาะกำลังเมายา เอฟ ซี ตัดผมข้างหลังเป็นไงชัดแล้วนะคะ ชัดแล้วจ้าโอเคชัดแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ
ก็จะเบลอเบลอยานะทุกคนเพราะว่า
ชัดค่ะชัดเนาะชัดชัดนะคะเอฟ ซีเนาะ
ยาฆ่าเชื้อไปสามกระปุกนะคะ
เอ่อไอ้กล้องอ่ะไอ้กล้องข้างหลังเนี่ยกล้องข้างหลังใช่ไหมคุณติ๋งมันหลุดเนาะ
ใช่ค่ะไปติดใหม่
กล้องข้างหลังมันหลุดแล้วก็ให้เขาซ่อมให้ใหม่ เอาไอ้นั่นติด เอฟ ซี
เอาเอาเต็มน่ะติดมาน่ะหนูเลยอยากหัว
เอาสเออเอาสกอตเทปติดเอาไว้เนาะโทรศัพท์เครื่องเนาะ
เขาทากาวให้ใหม่ไงพี่เขาก็เช็ดเช็ด
เออ เออเขาทำเขาทำเขาก็มาทำให้ใหม่นะช่างเกาหัวกับยูทูบเบอร์รุ่นนี้นะคะ เอฟ ซี เนาะโทรศัพท์ใช้กาวเออใช้สกอตเทปใสแปะเอาไว้ นะเพื่อกันกล้องหลุดนะ เอฟ ซี ทำให้แล้วนะคะ กดให้แล้วครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับเนาะชัดแล้วชัดแล้ว
นี่เลยนี่เลยรอลุ้นรอลุ้น
มากขอบคุณค่ะ
มารอลุ้นพี่เพชรกัน
หาอะไรเปรี้ยวๆเนาะชัดและสวยขอบคุณค่ะนะคะช่วยกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้ไทยอุดรนะคะในการตัดผมในครั้งนี้เนาะ
อ้าว
นี่อย่าง
แปดสิบบาทเอง
ฮะ แปดสิบบาทเอง
เขาให้ยาอะไรยาหยอดตากับยาล้างตา
อืม
เอาทั้งยาหยอดทั้งยาล้างอะ
ลาบ่ใส่แว่นตาบ่นอนแม่นบ่
รวม
สงสัย
ไม่ใส่แว่นตา
อ๋อมันไม่มีที่กั้น
อืม
มันต้องมีแว่นตาด้วยเวลาเชื่อมนะ
อืม
เพราะว่าผงตะไบเหล็กมันมองไม่เห็น เวลาตัดเหล็ก
อืมเริ่มรอแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเห็นนะคะ
เริ่ม
เอฟ ซี ว่าตัดผมทรงอะไรเนาะ
อันนี้ดูจากด้านหลังนะครับ
เบียร์ว่าข้างหน้าตัดสั้นนิดเดียวเอาไว้ดีกว่าเนาะเท่เนาะ
บ่ต้องบ่ต้องสั้นมาก แค่สับสับปลายๆมันก็พอแล้วนะ เอาไปเป้ย
จะสั่งปลาต้มนะคะขอไลน์พี่นัทนะคะศูนย์แปดสองนะคะหกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เก้าหกนะคะ เนาะ เบียร์ขึ้นหัวข้ออะไรว่าอะไรวะ ขึ้นหัวข้ออะไรว่าอะไร
ของแต่พี่เพชรเหรอ
เออ
ยอมตัดผมเพื่อ เอฟ ซี ไง ยอมทำเพื่อทุกคน
การทำให้ทุกคน นี่มารอลุ้นกันนะคะมารอดูความ
คนชอบอ่ะ
ใช่นะคะเอฟซีเนาะก็ตัดด้วยนะคะเนาะ
หล่อความเท่ของพี่เพชรกันนะคะ
ไม่รู้ทางเอ่อมุกดาหารเป็นยังไงกันบ้างเนาะแต่เราก็ต้องทำมาดีใจกับลุงด้วยค่ะนะคะถ้าลุงโอเคเราก็ดีใจด้วยนะคะศาลยกฟ้องแล้วเย้ศาลยกฟ้องนะ เอฟ ซี ให้ นะไทยอุดรตัดผมแล้วนะคะศาลยกฟ้องนะ คดีแม่โสระพีนะคะ เอฟ ซี นะคะคุณเอซินนะคะคดีเอ่อ
การเลย
แม่โสระพีก็มีคดีบ่เลย
ไม้ ใช่ที่เขายกแม่โสระพีกับคดีตัดไม้นะคะ เอฟซี
อ๋อ
คดีเดียวกันนะครับเนาะ สองคดีนั้นนะคะเนาะนะคะ
แน่หรอบ่
ศาลยกฟ้องนะคะ
อ๋อ
เอฟ ซี เนาะติดโฆษณาอยู่เย้นะคะ
ตัดผมเก้าอ่ะอ่า
ดีใจกับลุง
สร้างสร้างกับเมื่อยอะนะคิวยาว
ดีใจกับลุงนะคะ เอฟ ซีเนาะ
คิวเยอะมากเลยนะคะช่างก็คิวเยอะมาก
คุณชนะมาศนะคะไทยอุดรตัดผมแล้วนะคะเนา
ผมว่าหน
เดี๋ยวสับๆหน้าม้าสักหน่อย
โอเคโอเค
นี่ฉีดสเปรย์แล้ว
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปเที่ยวไปเที่ยวได้เลย
ตัดผมแล้วพี่เดเพ
เนี่ยเจอเนี่ยผมจะ
พี่พี่เจ้าจะเบ็ดค่อยให้ยัง
โอ้
พี่ทรงมีกระเทศน่ะ
อย่าเพิ่งพูดนะ เอออย่างนั้นก็พอ จุจุจุจะจุนะคะมาขอพี่เพชรสักสามพันไลค์นะคะ FC เนาะ มานะมาดันดันดันพี่นัทอ๋อ อ้าวผู้ใดว่าค่อย เฮ็ดบาปกับค่อยค่อยก็รู้เด้อ อืม
อืม อ่ารอลุ้นกันนะคะทุกคน
เดี๋ยวฝากดูคลิปพี่เพชร หนูก็ไอ
เออเออ
อืม
โอ้
ร้านพระเอกเกาหลี
ที่คักกันเนาะแรงกันเนาะได้ป่ะเนี่ย ได้ได้ได้
ฮะก็เปียก
โมจิมันจะทำหน้างงแน่เลย
เออ เออ
โมจิจะจำพ่อมันได้ไหมเนี่ย
มันก็จำ มันจำกลิ่นได้อยู่แต่มันก็จะงงเอ้าพ่อเปลี่ยนไป
ได้ผัวใหม่แล้วมาแรง
ฮะ แม่นมาหลับเบียร์
เออ
เฮ้ย
ได้ผัวใหม่แล้วมาแรงนี่
เมื่อกี้ฤาษีไปใส่ล่ะ
<laughs> ฤาษีกลับถ้ำแล้วพี่
ไปทุดงแล้วฤาษี
ฤาษีกลับถ้ำแล้วบอก
ฤาษีบอกสีปุยไปแล้วจองของเวท
เออเออ เก๋ เออเออ วันนี้ต้องไปหาซื้อแบตเตอรี่มาไว้ไถเอง กล้าบ่ไอ้
<laughs> พี่เพชรก็จะไม่ได้ไปไหน เพราะว่าจะได้ส่งเข้ามา
ว่ามีสัญญาณตอบรับแสดงว่าหลับ
ง่วงไงพี่มันเริ่มมันเริ่มซึมอะนะแบบยาเริ่มออกฤทธิ์เพราะว่า
ง่วง เริ่ม โดนไปสามขวด
ปกติเราต้องพักผ่อนนะนะเราเข้ายาแล้วเราต้องพักผ่อนเรา เราคนอยากทำภารกิจเพราะว่านานๆจะได้ขึ้นมาทีนะคะ
ยอด
นานๆจะมีโอกาสนะคะ
เนี่ย
อืม
ไงพี่รู้สึกไง
เท่
พอใจไหมชอบเลยทีนี้ ให้จิตติดหัวครับเนาะพี่เนาะ
อืมตอนนี้จะไปดึงหัวใครเหรอตอนนอน
เออ นี่
ตอนนี้มัดผมไม่ได้แล้ว ดูที่เดี๋ยวเขาลืมตามาดูที่เขาจะว่ายังไงกับ ตรงไหน
นี่ทุกคนเราลุ้นกันเราลุ้นกัน
อ๋อ
อ
เออลืมตาแล้วลืมตาแล้ว
ืม
เออ
เอาให้รู้สึกยังไง ใส่ตัวเองบ่
เบาหัวที่แน่ๆเนี่ยต้องเบา
เบาบ่
เย็นแล้วครับ
เย็นหัวบ่ไง
เหมือนโล่ง
ฮะ ฮะเย็นบ่ บ่ปากบ่ได้ เอฟ ซี อยากอยู่อย่างเดียว หมดแรง
หมดแรงแล้วครับหมดแรงแล้วครับ
สุดยอดสุดยอดนะเอา โอ้ ยอด รอรอรอ เนี่ยใครดีใจครั้งแรกมาแรงนี่เอาเอาเอา จัดเต็ม
จัดเต็ม
นี่นะคะดูความหล่อของพี่เพชรนะคะ
เบียร์เวลาตอบเต็ม